ฮูชุบโอเคสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Raycity นะฮะก็ part นี้เป็น part แรกที่ เราอุ๊ยใครใครมึงมาชนกูวะเนี่ยเมื่อกี้ มานี่เลยสัตว์มึง มาจ่ายประกันชั้นหนึ่งเดี๋ยวนี้เลยนะเออขับแล้วชนแล้วหนีด้วยเออนะฮะโอเคนะครับผม part นี้ก็ เราตามชื่อคลิปนะฮะค่อนข้างเร่งรีบนิดนึงนะเพราะว่าง่วงนอนแล้วฮะไม่ไหวแล้วเออนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดแคปซูลกันนะฮะซึ่ง แคปซูลตัวนี้ผมไปซื้อมา สิบอันนะครับผมซื้อมาสิบชิ้นนะฮะในราคาแปดสิบห้าบาทนะฮะมาดูกันว่า เราจะได้ ไอเทมอะไรจากแคปซูลนี้บ้างนะครับแล้วเรา จะได้เงินจาก มันมาเท่าไหร่บ้างนะครับ อ่ะ เราจะมาดูกันว่าแปดสิบห้าบาทที่เราเสียไปเนี่ยมันจะให้อะไรเรามาบ้างนะครับเออ นะอย่างน้อยๆก็ขอของมาขายเอาเอ็มแล้วกันนะฮะแล้วก็เงินอีกนิดหน่อยก็ได้นะเออไม่หวังเยอะนะครับคือถ้าหวังเยอะไปแม่งผิดหวังแน่นอนนะฮะก็คือคลิปนี้เราจะไม่หวังเยอะเออ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะฮะสิบชิ้นนะผม หากใครคิดว่าเกลือหรือไม่เกลือก็ <coughs> คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะฮะ อ่ะมาชิ้นแรกฮะ ชึบ ตูมห้าหมื่นนะผม ได้มาห้าหมื่นแล้วก็ได้เป็นไอเทมเออ เขาเรียกว่าไอเทมอะไร drop drop ของคูณสองอ่ะเวลาเราไปวิ่ง quest นะฮะเออ นะครับโอเคชิ้นต่อมาปึ๊บมุ้ย เท่าไหร่วะเนี่ยหกแสนยัดลู่ ได้หกแสนนะฮะแล้วก็ เออเขาเรียกว่า เป็น ที่ซ่อมยางนะครับเออ นะเรียกว่าอะไรไม่รู้เรียกที่ซ่อมยางนะเออ โอเค สองชิ้นก็ค่อนข้างโอเคนะฮะเออ ชิ้นที่สามนะฮะโป้งเข้ามาหนึ่งแสนบาทแล้วก็ กลับเท้าผมเออเนี่ย <laughs> กลับบ้านมึงไปซะ ฮะ โอเคเหลือเจ็ดชิ้นนะครับผม <coughs> มา เดี๋ยวเราจะมาส่อง จำนวนราคาด้วยนะฮะว่า ของแต่ละชิ้นมันขายราคาได้เท่าไหร่บ้างนะครับ โหเมื่อกี้เปิดได้ห้าหมื่นแล้วก็ท่อ อะไรไม่รู้ อ่าต่อมาฮะ ฮึบตูมหนึ่งแสนนะฮะแล้วก็ รีเขาเรียกว่าอะไรที่ซ่อมล้ออีกแล้ว ชิ้นต่อมาปุ๊บสองแสนนะฮะแล้วก็เป็น ใบ drop item คูณสองนะฮะ เหลือสี่ชิ้นสุดท้ายฮะไม่หวังไม่หวังอะไรมากนะฮะ หนึ่งแสนนะผม พร้อมกับกับเท้าไป ฮึบหนึ่งแสนอีกแล้วฮะ เหมือนจะ <laughs> เหมือนแม่งจะได้แต่ไอเทมซ้ำไหมเนี่ย สองชิ้นสุดท้าย ตูมขึ้นมาสองแสนพร้อม ที่ซ่อมยางนะฮะ อันสุดท้ายฮะ ตูมห้าหมื่นนะผม แล้วก็เป็น drop item คูณสองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับที่ผมเปิดได้นะฮะ ก็เป็นไอเทม เอ่อ <coughs> คลิกกับเท้านะครับ สองชิ้น แล้วก็ เอ่อ ซ่อมยางสามชิ้นนะฮะ แล้วก็ <coughs> drop item คูณสอง สามชิ้นนะฮะ แล้วก็ท่ออะไรไม่รู้ สองอันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาส่องราคาในตลาดนะฮะ ของแต่ละชิ้น จะเป็นไอเทมกดใช้ใช่ปะ เราจะดูเท้าก่อนเลยนะฮะ ตัวเท้า อยู่ไหนวะ อืม เออ มันอยู่หน้าไหนวะ เบ็ดเตล็ดปะ มีไหม อื่นๆแน่เลย อ๋อนี่ไง เจอแล้ว อ่ะ ตัวนี้จะขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเค เองนะฮะ ก็ไม่เยอะมากนะครับ ต่อมาจะเป็น เอ่อ รีล้อแล้วกัน เออ กูเรียกรีล้อ <laughs> รีล้อ อยู่ใน เอ่อ กดใช้ เออ แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ ขายอยู่ที่อันละ สองร้อยเค นะฮะ สามอันก็ เอ่อ หกร้อยเค นะฮะ ส่วนต่อมาเป็นไอเทมคูณสองนะฮะ น่าจะแพงใช้ได้นะตัวนี้ ดูสิ ชึบ ชิ้นละ ห้าร้อยเค นะ เพื่อนๆตีไปเลยนะฮะ ก็ อ่ะ ค่อนข้างโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับไอเทมที่ได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะฮะ ส่วนไอ้ท่อนี้ก็น่าอยู่ในตัวนี้ป่ะ เป็นแคปซูลวันบูท อ่า ตัวนี้ชิ้นละ ร้อยเค นะฮะ สองร้อยเค ตีไปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม หรือว่าคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ description นะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม สมองเริ่มไปหมดแล้ว เออ เมื่อกี้ซื้อของกับแม่ค้าก็พูดไม่รู้เรื่องนะ กูเนี่ย เออ นะครับผม โอเค นะฮะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง tnk Channel ด้วยนะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องนี้เลยนะฮะ จะทำออกมาให้ดูเรื่อยๆนะผม ขอบคุณมากๆนะฮะ เจอกันคลิปหน้า See you again next time ไปละฮะ บ๊ายบาย เกลือมากคลิปนี้
さよならが君には言えなから二人出会った場所に時間を戻して。
Yeah, yeah. I hate you, girl. だから you can hate me now. You can hate me now. Yep, yep.